เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว กลุ่มปตท.ได้จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติขึ้น ณ สวนสันติชัยปราการป้อมพระสุเมรุ ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ เอกชน และชุมชนบางลำพู และบริเวณเขตพระนคร ในระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมา
ในปีนี้นะครับเป็นปีมหามงคลนะครับที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ครบหกรอบนะครับ กลุ่มปตท.ร่วมกับพันธมิตรทั้งภาคเอกชนภาครัฐเราก็จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติที่สวนสันติชัยปราการแห่งนี้จุดประสงค์ก็คือ ร่วมเฉลิมพระเกียรติแล้วก็ให้คนนะสาธารณชนได้เห็นถึงพระราชกรณียกิจกิจกรรมต่างๆที่พระองค์ทรงมีพระราชดำริพัฒนาแหล่งน้ำคูคลองทำให้ชุมชนรอบๆบริเวณ ที่อยู่ริมน้ำได้มีการพัฒนาได้มีวิถีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแล้วก็มีกิจกรรมอื่นๆอีกเยอะมีการ ให้ ทัศนศึกษาในคลองบางลำพูนอกจากนี้เราก็จะมีการฉายหนังสองเรื่องบริเวณหน้าป้อมแล้วก็มีการทำ ทรี ดี Mapping นะฮะมีแสงสีเสียงก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับนอกเหนือจากนี้นะครับเราก็มีนิทรรศการโครงการในพระราชดำริ สิบโครงการเป็นโครงการพัฒนาแหล่งน้ำที่สำคัญสำคัญทั้งในกรุงเทพและในต่างจังหวัดก็จะได้เห็นถึงสิ่งที่พระองค์ได้ทรงมีพระราชดำริและก็หน่วยงานต่างๆได้ช่วยกันทำ
มาดูกันว่าในงานลำนำนทีวารีสมโภชจะมีกิจกรรมอะไรน่าสนใจกันบ้างครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะคนเปลี่ยนโลกเทปนี้นะคะทิพย์จะพาคุณผู้ชมค่ะมาพบกับงานพิเศษนะคะลำนำนทีวารีสมโภชซึ่งเป็นงานที่จัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบเจ็ดสิบสองพรรษาค่ะซึ่งงานในครั้งนี้นะคะมีกิจกรรมที่น่าสนใจมากมายที่ทิพย์จะพาคุณผู้ชมมาชมงานนะคะในงานจะมีอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้จะพาคุณผู้ชมไปชมเลยค่ะ
กิจกรรมล่องเรือเส้นทางพิเศษ เยี่ยมชมการพัฒนาสายน้ำและวิถีชุมชนคลองบางลำพู เป็นกิจกรรมเพื่อการสัมผัสและเรียนรู้เรื่องราววิถีชีวิตคนข้างคลองอย่างใกล้ชิด รวมถึงความเข้าใจพระราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ผ่านงานนิทรรศการที่ให้ความสำคัญเรื่องการพัฒนาสภาพแวดล้อม ด้วยความเป็นอยู่และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนี้ จะสะท้อนผ่านกิจกรรมต่างๆ โดยชุมชนที่จัดภายในงาน
ถ้าเกิดพูดถึงขนมน้ำวุ้นนะคะคุณผู้ชม อันนี้คือร้านหนึ่งเดียวในย่านบางลำพูที่ยังเหลืออยู่ใช่ไหมคะน้องเพน
ใช่ค่ะ
ก็คือเป็นสูตรของป้าแอล
ใช่ค่ะ
อ๋อนะคะ มันมีความพิเศษยังไงคะ
อ่า ตัวข้าวต้มของเราจะสี สีขาวสะอาดค่ะ แล้วก็มีความเหนียวนุ่มหนึบ
อื
ใช่ค่ะ
มแล้วมันอร่อยมากค่ะคุณผู้ชม ซึ่งปกตินะคะ ถ้าเกิดจะทานเนี่ยทิพย์เคยเข้าไปที่บ้านป้าแอลเนาะ
จำได้
ต้องเข้าไปแบบในซอยแบบลึกลับมากนะคะ แล้วก็เนื่องจากป้าแอลว่าทำคนเดียว ดังนั้นเดี๋ยวนี้ก็จะทำได้ไม่เยอะแล้ว แต่สำหรับใครที่มางานนี้นะคะ เขาแจกฟรีค่ะนี่ ดังนั้นวันนี้เราก็จะชิมให้คุณผู้ชมนะคะ ว่าของดีย่านบางลำพูซึ่งถือว่าเป็น เป็นสิ่งที่เราต้องอนุรักษ์เอาไว้เนาะเดี๋ยวนี้หาไม่ได้แล้วอะเออ
ใช่ค่ะ
มาถึงอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะคะ ที่เราสามารถจะมีส่วนร่วมได้ นั่นก็คือสร้างศิลปะบนถุงผ้าใส่ยาค่ะ ที่เราเห็นอยู่นี้นะคะ ก็เป็นฝีมือของคนที่มาชมในงานนะคะ แล้วเขาก็จะวาดรูประบายสีต่างๆนะคะ เพิ่มสีสันให้กับถุงผ้า ถุงผ้าธรรมดาธรรมดานี้ก็จะกลายเป็นถุงผ้าที่มีความน่ารัก แล้วก็มีความอบอุ่นจากคนที่ช่วยกันเพ้นค่ะ และถุงผ้านี้นะคะคุณผู้ชมก็จะนำไปส่งต่อให้กับผู้ป่วยที่เขามารับยาตามโรงพยาบาล ก็จะเป็นการลดการใช้พลาสติกด้วยนี่เป็นฝีมือของแต่ละคนนะคะ ที่เขาทำไว้แล้วก็เดี๋ยวจะไปมอบให้กับผู้ป่วย เดี๋ยววันนี้ทิพย์ก็จะทำหนึ่งถุงผ้าด้วยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเอ๊ะใครน่าจะเป็นผู้โชคดีที่จะได้ถุงผ้าฝีมือศิลปะของทิพย์ไปค่ะ นี่ค่ะ ถุงผ้าฝีมือของทิพย์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วถุงผ้านี้ก็จะส่งต่อไปให้กับผู้ป่วย เพื่อที่จะใช้รับยาตามโรงพยาบาลค่ะ
หลังจากได้เห็นกิจกรรมในงานลำนำนที วารีสมโภชไปบางส่วนแล้ว มาฟังเสียงคนในชุมชนกันบ้างดีกว่าครับ ว่าการพัฒนาพื้นที่เพื่อคุณภาพชีวิตและสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้นนั้น มีผลต่อพวกเขาอย่างไรกันบ้าง หลังจากนั้นเด็กๆในชุมชนจะพาไปรู้จักเรื่องราวในชุมชนกันต่อ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างครับ
ก็ต้องเรียกว่าก็เป็นคนที่นำเรื่องราวของบางลำพูค่ะมาเล่าเรื่องให้กับคนที่สนใจนะคะก็ถ้าเด็กๆเนี่ยเราอาจจะมีทั้งเรื่องของการเป็นไกด์เด็กหรือว่าผู้ใหญ่จะเป็นนักเล่าเรื่องชุมชนค่ะในการนำเรื่องราวของดีของเด่นหรือว่าวิถีชีวิตประวัติศาสตร์ในย่านบางลำพูเนี่ยแหละค่ะมานำเสนอในมุมมองต่างๆนะคะเพื่อให้คนได้รับรู้ว่าบางลำพูเรามีดีอะไรค่ะ
รู้สึกดีใจและประทับใจมากๆค่ะที่ได้มาทำงานในครั้งนี้ค่ะ รู้สึกว่าเป็นงานใหญ่ด้วยค่ะ แล้วก็ได้มา แชร์ความรู้ค่ะให้ คนที่ไม่เคยมาเที่ยวบางลำพูได้รู้ว่าในบางลำพูมีอะไรดีมั่งค่ะ ของดีในชุมชนแต่ละชุมชนมีอะไรบ้างค่ะ
มันเป็นประโยชน์มากค่ะแค่ปตท.มาจัดงานเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดคืองานเฉลิมพระเกียรตินะคะแล้วก็มีเรื่องของคลองเข้ามาเกี่ยวข้องเราก็คิดว่ามันจะเกิดประโยชน์ในการที่ทำให้คลองบางลำพูคนรู้จักมากขึ้นแล้วก็อนาคตมันอาจจะสร้างเครือข่ายทำให้คลองบางลำพูเนี่ยเกิดว่ามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งสำหรับคนไทยเนาะที่สมัยก่อนเราใช้คลองในการสัญจรเองก็ตามนะคะแล้วก็ทำให้คนเนี่ยรู้ว่าคลองอ่ะรู้จักรักรักษาก็จะไม่ทิ้งขยะหรือว่าไม่ปล่อยน้ำเสียก็ทำให้เกิดจิตสำนึกหรือว่ากระตุ้นอันนี้อีกทางหนึ่งด้วยนะคะเพื่อให้คนในชุมชนได้เห็นถึงความสำคัญของคลองที่อยู่ในย่านนี้ขณะเดียวกันวิถีชีวิตชุมชนค่ะก็ถูกนำเสนอในงานนี้อย่างที่บอกอะแค่บอกว่าชื่อปตท.ก็ยิ่งใหญ่อยู่แล้วและการที่ได้พวกเราคือคนตัวเล็กๆในชุมชนบางลำพูเนี่ยได้มานำเสนอได้มาร่วมงานเนี่ยก็ถือว่าเป็นเกียรติมากๆมันก็ทำให้คนเนี่ยได้รับรู้ว่าบางลำพูมีของดีของเด่นอะไรมันไม่ใช่แค่เพียงเรื่องของงานแต่มันคือกระบวนการการมีส่วนร่วมที่ไม่ใช่แค่ผู้ใหญ่ที่มาอยู่ในซุ้มต่างๆแต่มันคือเด็กที่พร้อมที่อยากจะทำงานเพื่อชุมชนแค่บอกว่าเนี่ยเราจะมีการจัดกิจกรรมแบบนี้เกิดขึ้นน้องก็ตื่นเต้นกระบวนการที่เกิดขึ้นนะคะก็จะเป็นเด็กเนี่ยเตรียมของเองตั้งแต่ตอนเช้ายกของช่วยแม่แม่ช่วยป้าป้าเกิดขึ้นแล้วก็เตรียมอุปกรณ์ต่างๆจัดของต่างๆและเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นช่วงเย็นที่น้องก็ต้องมาจัดเตรียมกิจกรรมเหล่านี้ค่ะมันทำให้เห็นถึงมิติการมีส่วนร่วมของคนในชุมชนค่ะ ค่ะก็หลังจากที่หลายๆคนก็คงได้ชมแล้วนะคะก็คงอยากจะเห็นว่ากิจกรรมที่เราพูดถึงที่บางลำพูได้มาจัดงานร่วมกับปตท.เนี่ยมีอะไรบ้างดังนั้นค่ะเดี๋ยวเราจะทุกท่านนะคะได้ไปชมวิถีชีวิตชุมชนรวมถึงกิจกรรมในย่านบางลำพูในสวนสันติชัยปราการค่ะดังนั้นเรา
ไปกันต่อ
ไปกันต่อ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณสวัสดีค่ะ วันนี้เอาอะไรให้พวกหนูเรียนรู้บ้างคะ
อ๋อ วันนี้ก็จะเอาเรื่องการทำขันน้ำพานรองอะค่ะ มาให้ดู
อยากรู้ว่าความสำคัญมันเป็นยังไงเหรอคะ
ความสำคัญคือในชุมชนที่ชื่อว่าตอกบ้านพานถม เป็นชุมชนที่ทำเกี่ยวกับเรื่องขันน้ำพานรองค่ะ เอ่อ อันนี้เขาจะเอาใช้เงินนะคะ ตี ตีขึ้นเป็นรูปก่อนนะคะ พอตีขึ้นเป็นรูปเรียบร้อยแล้ว ก็จะเอาชันที่ยาเรือเนี่ยค่ะ มาเคี่ยวเทใส่ลงไปนะคะ เมื่อเทใส่ไปรอให้ชันนี้แข็งแล้ว ก็เอามาสลัก สลักเป็นลาย เป็นลายกระหนกลายอะไรค่ะ โดยใช้สลักไม่ได้เขียนแบบนะคะ ใช้สลักเลย
ในการตอบเหรอ
สลักเองเลยเหรอคะ
อ่าใช้สลักเลยเองเลยลูก เขาไม่ได้เขียนแบบเลยนะคะ ก็เมื่อสลักเสร็จแล้วเนี่ย เขาก็จะใช้คำว่าเหยียบพื้น เหยียบพื้นก็คือเอา เอา เอาสิ่ว เอาสิ่วเนี่ยค่ะ ตอกลงไป ตอกลงไป เพื่อดุลลาย เมื่อทำเสร็จแล้วเนี่ย เสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาก็กลับเอาไป เอาไปเคี่ยว เอาชันออก แล้วก็มาขัดนะคะ มาขัด แล้วก็มาเป็นแบบนี้
แล้วนอกจากบ้านพานถมมีพานแล้วมีอะไรอีกบ้างอะคะ
มีทำ เอ่อ พวงมาลัยด้วยกระดาษทิชชู่เนี่ยค่ะ เป็นครูหมวยค่ะ พอดีเขากลับไปสอนอยู่ เขาเป็น เอ่อ เขาเป็นสอน คือผู้สูงอายุอะค่ะ ที่เวลาอยู่กับบ้านแล้ว ลูกไป ลูกไปทำงานกันหมดนะคะ ปล่อยทิ้งไว้ที่บ้านเนี่ย เขาก็เหงาอ่ะ หนูเข้าใจใช่ไหมคะ เขาก็เหงา เขาก็เลย หมวยเขาก็เลยมาสอนให้ทำพวงมาลัยกระดาษทิชชู่นี่ แล้วเอาไปจำหน่าย แล้วเมื่อได้เงินมาแล้ว เขาก็แบ่งปันให้กับผู้สูงอายุนะคะก็เหมือนช่วย
อืม
ช่วยงานในชุมชนนะคะ ช่วยให้มีกิจกรรมอันนี้ขึ้น แล้วก็ช่วยให้มีได้รับผลประโยชน์ด้วยในชุมชนนะคะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินจากสวนสันติชัยปราการไปที่เขียนนิวาสต่อไปแจ้งกันค่ะ ไปกันต่อ
ไปกันต่อ
ค่ะนี่นะคะจะเป็นแผนที่ในย่านบางลำพูนะคะ ตอนที่ป้าหมูพูดเนี่ยในบ้านบางถมนะคะ จะอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ชุมชนของพวกเราเนี่ยคือชุมชนวัดสังเวชค่ะ ก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ
ก็จะอยู่ตรงตรงละแวกตรงนี้เลย
และตอนนี้นะคะ พวกเราอยู่ตรงนี้ค่ะ
ค่ะ ถ้าเราลงเรือนะคะ เราก็จะลงเรือจากตรงนี้ค่ะ แล้วก็ล่องมาเรื่อยๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสะพานนนรัตน์ค่ะ แล้วก็ลงมาเรื่อยๆเลยระวังเรื่อยๆเลย จนถึงนี่แยกวันชาติแล้วก็ลงมานี่เลยค่ะ อันนี้หลุดแมปแล้ว
ค่ะ แล้วก็ที่จัดงานนะคะจะอยู่ตรงนี้ค่ะ
ค่ะ จะอยู่ในสวนสันติชัยปราการค่ะ จะอยู่ประมาณบริเวณนี้ค่ะ
ค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ อยากจะมาเที่ยวในย่านบางลำพูนะคะ สามารถติดต่อทางเพจเสน่ห์บางลำพูได้เลยค่ะ
หรือว่าติดตามใน อินสตาแกรม ก็ได้ค่ะ เพจเสน่ห์บางลำพูเหมือนกันค่ะ ไว้เจอกันค่ะ
กิจกรรมในงานลำนำนทีวารีสมโภชยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ความโดดเด่นของชุมชนบางลำพู นอกจากภูมิปัญญา งานฝีมือ แล้วสิ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันก็คือ ขนมและอาหาร ต่อไปจะเป็นกิจกรรมเวิร์กช็อปทำขนมเกสรลำพู เป็นขนมที่เกิดในช่วงโควิด ที่เลือกใช้การถ่ายทอดเรื่องราวของบางลำพูผ่านขนม ไปดูกันครับว่า ขนมเกสรลำพูนี้จะมีวิธีการทำอย่างไรบ้าง
แล้วมาถึงอีกหนึ่งกิจกรรมเวิร์กช็อปนะคะ นั่นก็คือการทำเกสรลำพูค่ะ แม่แจ้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูเพิ่งจะเคยได้ยินเป็นครั้งแรกค่ะ เกสรลำพูคืออะไรคะ
ขนมเกสรลำพูเป็นขนมที่เกิดขึ้นในช่วงโควิด ไม่ได้ไม่ใช่เป็นขนมไทยโบราณอะไรนะคะ
อืม ค่ะ
เป็นเป็นเราเรียกว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ ในการบอกเล่าเรื่องราวของเราชาวบางลำพูค่ะ
อ๋อส่วนผสมมีอะไรบ้างคะ
ค่ะ เออเริ่มต้นนะคะ ตัวขนมของเกสรลำพูนะคะ ของเราจะเริ่มทำจากตัวขนมทำจากมันม่วงนะคะ
มันม่วง
ซึ่งจะเป็นตัวพิมพ์ตัวเนี้ย
อ๋อ
เราจะใช้ตัวพิมพ์ตัวนี้เป็นการบอกเล่า
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ทำพิมพ์ขึ้นมา จากนั้นนะคะ เราเนื่องจากว่าเรามีน้องๆมาร่วมทำกิจกรรมเวิร์กช็อปเยอะๆ และเด็กๆเขาก็ไม่ไม่ค่อยชอบในการกดพิมพ์
ค่ะ
เราก็เลยมองย้อนเราไปว่าถ้าเราจะสื่อเขาให้เข้าใจคำว่าผลลำพูมันเป็นยังไง เราควรจะใช้วิธีการสัมผัสให้มากขึ้นการปั้นค่ะ
ก็คือการปั้น
ก็ใช้หลักการปั้นดินน้ำมันขึ้นมาค่ะ
อ่ะ งั้นเดี๋ยวให้แม่แจ้สอนทิพย์ค่ะว่าเราจะเริ่มต้นปั้นยังไงเอ่ย
ค่ะ ค่ะ เราก็จะเริ่มต้นจากตัวไส้นะคะ
ค่ะ ชั่งน้ำหนักก่อน
ใช่ค่ะ เราจะใช้ไส้สิบห้า สิบห้ากรัม ทุกอย่างเราจะใช้สิบห้ากรัมนะ
อ่า ทุกอย่างคือ สิบห้า กรัม
ค่ะ
เอาล่ะ
กลิ้งเลยค่ะ
พอได้มาปุ๊บเราก็จะทำการ
ปั้นเป็นลูกกระสุนค่ะ
ปั้นให้กลมๆ ค่ะ
ตัวนี้ก็ปั้นค่ะ
อันนี้ก็ปั้นอีกเหมือนกัน ครบไหม
ค่ะ บ้านค่ะ ได้ไหมคะ
ค่ะ
จากนั้นนะคะ เราก็จะใช้ตัวสีขาวเข้าไปอยู่ในตัวสี
ตัวสีขาวเข้าไปอยู่ในสีม่วงค่ะ
ค่ะ ในการที่
ดังนั้นสีม่วงก็จะต้อง
เราคลี่ค่ะ
ค่ะ
ทำวิธีไหนก็ได้นะคะ ให้ตัวเปลือก เปลือกสีม่วงที่เราใช้แทนเกสรเนี่ยค่ะ ดังนั้นเราก็ใช้สีเขียวดู ดูความแตกต่าง
ค่ะ
เราใช้สีเขียวหุ้มตัวนี้ คือเรานวด นวดจนเนื้อตัวเนื้อมันเนี่ยเขา เขาเหนียวอะค่ะ เราก็หุ้มลงไป
ดังนั้นเคล็ดลับนะคะเราก็ต้องแผ่ๆมันออกมาค่ะมันจะได้หุ้มได้ง่ายๆหน่อย
ค่ะ
นี่
เราจะใช้น้ำมันขี้โล้ในการใส่ในถุงมือเรา นะคะ
หอมมากชอบน้ำมันขี้โลมากอ่าเสร็จแล้วก็
เพื่อให้เขาเกิดความเงามันนะคะ แล้วก็เวลาเรากดมันจะได้ไม่ ไม่ติดพิมพ์นะคะ จากนั้นเราปัก
ปักตรงกลางขอบคุณแม่แจ้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
นี่เลยหน้าตาแบบนี้แม่แจ้ให้คะแนนเท่าไหร่ดีคะ
ให้เต็มสิบค่ะ
โอ้ให้เต็มสิบเลยหน้าตาแบบนี้แล้วรสชาติอันนี้คือทานได้เลยใช่ไหมคะ
ทานได้เลยค่ะ ทานได้เลย
อันเนี้ยปั้นเองทานเองนักเลงพอนะจ๊ะนี่ไส้ข้างในเป็นแบบนี้เลยแม่ทานก่อนไหมคะ
ลองดูนะคะค่ะ <laughs> เอาเลยลูก เอาเลย เอาเลย
อืม
เป็นไงคะรสชาติ
อร่อยค่ะ
มีกลิ่นมันไหมคะ
มีกลิ่นมันหอมมากแล้วมันก็จะแบบหนึบๆด้วยอืมขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ดีค่ะ
นี่สวัสดีค่ะนี่แม่สวัสดีค่ะอันนี้แบบอยู่ที่ชุมชนที่บางลำพูเลยโอ้ว่าวทำสดๆแบบนี้เลยเหรอคะอร่อยไหมชิมได้ไหมอ่ะ
ชิมได้ค่ะ
นี่นี่เลยนั่งทำกันอย่างนี้เลยอ่ะ
เดี๋ยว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 พี่หนุ่มใหม่ให้
โหไม่เคยเห็นทำสดๆแบบนี้เลยอะค่ะ
จ้า
เอ่ออันนี้เป็นเวอร์ชั่นใหม่นะคะคุณผู้ชม
จ้า
แม่มันหยิกอ่ะ
ไม่เป็นไร
<laughs> แม่ลองชิมไหมคะ
อาชิมหน่อยก็ได้ เพื่อเป็นกำลังใจ
เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ
กรอบ
ถึงหน้าตามันจะหงิกๆแต่มันอร่อยนะคะ
อร่อย นะ
ตลอดทั้ง สาม วันของกิจกรรม ลำนำนทีวารีสมโภชนี้ มีคนให้ความสนใจเป็นจำนวนมากทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ มาฟังเสียงจากผู้เข้าร่วมงานกันบ้างครับ มีความรู้สึกประทับใจอะไรในงานวันนี้กันบ้างครับ
เห็นนักท่องเที่ยวมากันเยอะทั้งชาวไทยแล้วก็ต่างชาตินะครับ ก็รู้สึกว่าภูมิใจในชาติของเราอะครับ ถ้ากิจกรรมแบบนี้คิดว่ามีบ่อยๆก็ดีอะครับ ก็ทำให้ ผู้คนออกมาท่องเที่ยวกันฮะกับออกมาใช้จ่ายเงินกันอะไรต่างๆกัน ก็ทำให้เศรษฐกิจมันก็คงจะดีขึ้นนะครับ
มาถึงตอนแรกก็ไปลงทะเบียนทำกิจกรรมที่ทำพวงกุญแจอะค่ะที่ใส่กับเคสมือถืออะค่ะก็ใส่ชุดไทยค่ะจริงๆเห็นพี่เขาบอกว่าพี่ที่ร้านเขาบอกว่าจริงๆจะเป็นเช่าแต่วันนี้ให้สามวันไม่ต้องเช่าก็เลยอ่ะค่ะจัดค่ะ <laughs> คือมันเป็นกิจกรรมที่ดีอะค่ะในโอกาสต่อไปก็อยากให้มีกิจกรรมแบบนี้เกิดขึ้นอีกเพราะว่ามันจะเป็นการเหมือนให้เห็นในชุมชนว่าเป็นยังไงอะไรอย่างนี้
มาจากสนามบินน้ำนนทบุรีค่ะ ตั้งใจมาเลยค่ะ วันนี้วันแรก เรียนรู้เรื่องวิถีชุมชนของคนบางลำพูนะฮะ แล้วก็ได้เรียน กิจกรรมร้อยดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยก็ มันก็โอเคนะดีค่ะ ดีค่ะดีเป็นกิจกรรมที่ดีมากเลย ควรจะรักษาไว้อะถ้าก็จะทำโครงการดีๆอย่างนี้เรื่อยๆก็โอเคนะ ยินดียินดีมาก
นับว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ให้ผู้คนมาพบปะและทำกิจกรรมร่วมกัน เป็นช่วงเวลาดีๆ มีโอกาสส่งต่อ เรียนรู้และให้ความสำคัญกับวิถีชีวิต ภูมิปัญญาและสิ่งแวดล้อมข้างสายน้ำ น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีพระราชปณิธาน เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของคนไทยตลอดไป กลับมาติดตามเรื่องราวคนเปลี่ยนโลกได้ใหม่ในรายการ คนเปลี่ยนโลกออกอากาศทุกวันศุกร์เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางททบห้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ